สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมปังแซนด์วิชชุบไข่ค่ะ และแถมวันนี้นะคะ เราจะมีทั้งนมจะมีทั้งน้ำตาลนะคะ เพิ่มความอร่อยได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสองฟองค่ะ ตอกลงไปในถ้วย จากนั้นใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ก็ปรับความหวานเอาตามความที่เราชอบนะคะ แล้วก็ตีไข่ค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนไข่เข้ากันค่ะ แตกเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้นะคะ เห็นยูทูบเบอร์นะคะ เขาทำเมนูนี้กัน เราก็อยากทำบ้างนะคะ ในรูปแบบของช่องอะไรแบบบ้านๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าจะทำยังไงบ้าง วัตถุดิบต่อไปเราจะใช้เป็นขนมปังค่ะ เป็นขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นำมาผ่าครึ่งค่ะ จากนั้นมาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำตาลทราย แล้วก็นมข้น จากนั้นตามมาด้วยเนยค่ะ ใช้เป็นเนยจืดนะคะ จากนั้นมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ แล้วเราก็ใส่เนยลงไป ขั้นตอนตรงนี้นะคะ ยังไม่ติดแก๊สนะคะ ให้ใส่เนยลงไปก่อน จากนั้นก็เกลี่ยเนยค่ะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่ไข่ลงไป พอใส่ไข่ลงไปหมดแล้ว ให้เราติดแก๊สค่ะ แต่แก๊สที่เราติดเนี่ยจะต้องเป็นไฟที่เบามากๆนะคะ เดี๋ยวไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเนยเขาก็จะเริ่มละลายค่ะ เนยที่ใช้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเนยเค็ม ขั้นตอนในการปรุงรสชาติของการตีไข่นะคะ ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ขนมปังลงไปค่ะ ติดแก๊สไว้เบาๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ขนมปังลงไป จากนั้นเราก็กลับขนมปังค่ะ จะเห็นว่าอีกด้านหนึ่งไข่ก็ซึมเข้าไปในขนมปังนะคะ ขั้นตอนตรงนี้ละค่ะ เราจะต้องใจเย็นๆนะคะ ไฟเนี่ยอ่อนที่สุด อ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆดู แล้วไข่จะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าไข่ก็ค่อยๆเริ่มสุกแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะจะต้องใจเย็นมากๆเลย ถ้าเราเปิดไฟแรงเมื่อไหร่นะคะ ไข่ข้างล่างกับขนมปังไหม้แน่นอนค่ะ เราก็จะค่อยๆตัดภาพตัดภาพมาให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงว่าไข่มันจะค่อยๆสุก และไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็รวบรัดมาที่ไข่สุกแล้วเราจะทำการกลับด้านค่ะ กลับด้านมาก็เรียบร้อยค่ะ ก็คือมีความสวยงามนะคะ ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเลย ตรงนี้ก็จะเย็นๆเหมือนเดิมค่ะ จนกว่าอีกด้านหนึ่งจะสุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไข่อีกด้านหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไป เราจะใช้เป็นนมข้นนะคะ ค่อยๆโรยลงไปค่ะ คล้ายๆกับโรตีเลย โรยนมข้นลงไปให้ทั่ว จากนั้นค่ะ ผงโกโก้ค่ะ หรือว่าผงไมโลผงโอวัลตินได้หมดค่ะ ค่อยๆโรยลงไป ถ้าชอบกินแบบนี้มากๆ ชอบโกโก้มากๆนะคะ ก็ใส่ลงไปได้อีกค่ะ ปรับเอาตามที่เราชอบ จากนั้นก็โรยน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการที่เป็นแซนด์วิชแล้วนะคะ ด้านทั้งสี่ด้านค่ะ เราพับขึ้นมา ไข่นะคะที่เป็นวงกลมเนี่ย ทุกด้านนะคะ มันจะมีสี่ด้าน เราพับให้หมดเลยค่ะ สี่ด้าน จากนั้นค่ะ กึ่งกลางนะคะของขนมปัง เราจะพับเขาขึ้นมาบรรจบกัน ก็ถึงได้เรียกว่าเป็นขนมปังแซนด์วิชนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ครบเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เตรียมจานนะคะ วางลงไป จากนั้นก็เตรียมเป็นน้ำตาลทราย แล้วก็นมข้นหวานค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูขนมปังแซนด์วิชชุบไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูนี้แล้วก็เจอกันในเมนูหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ